สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ทำสารลำไยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ประจำฤดูกาลนี้เลย วันที่ทำคลิปเป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คลิปนี้ ผมได้เตรียมต้นสะสมอาหารครบหมด ก็เลยทำสารลำไยนะครับ อันที่จริงจะรอทำอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าก็ได้ แต่ว่าเห็นว่าในสวนนะมันมีใบสามชุดครบแล้วนะครับ แล้วการทำสารลำไย เขาทำเพื่ออะไรหลายคนยังสงสัยนะครับ การทำสารลำไยไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นทางใบหรือราดทางดิน เป็นการบังคับให้ต้นลำไยเนี่ยติดดอกออกผลนอกฤดูกาลหรือในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ก็จะเห็นการติดดอกออกผลแล้วนะครับ ซึ่งก่อนทำสารลำไยเนี่ยผมก็มีการตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็มีการบำรุงต้นให้ได้ใบสามชุดนะครับ แล้วก็มีการฉีดพ่นสะสมอาหาร ซึ่งผมจะฉีดพ่นสะสมอาหารด้วยปุ๋ยสูตร ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ สองรอบแล้วนะครับทางดินไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ามีอินทรีย์วัตถุครบเลย ก่อนทำสารผมจะงดน้ำประมาณ สิบห้า วันครับ จนถึงวันนี้ที่เห็นกำลังฉีดพ่นนี่แหละ อุปกรณ์ที่ใช้ในการฉีดพ่นเป็นชุดสำเร็จเป็นโพแทสเซียมคลอเรตนะครับ บวกกับปุ๋ยอินทรีย์ โกรออแกนิกครับ ที่ผมใช้นะ อัตราส่วนตามที่เขาระบุข้างสลากก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ บวกกับสารจับใบ แล้วก็จะมีปุ๋ยเกรดสูตร ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ เสริมเข้ามาด้วยนะครับ ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร อันนี้เป็นสูตรตายตัวนะครับ หลายสวนก็ใช้กัน แล้วก็มีแคลเซียมโบรอนเข้าไปด้วยนะครับ ผมจะฉีดพ่นในปีนี้นะครับ ฤดูกาลนี้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วแต่ว่าสภาพการตอบสนองของสารจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ติดดอกออกผลได้ดี แล้วสารที่เขาใช้ทำนอกฤดูกาลเนี่ยหรือว่าโพแทสเซียมคลอเรตมันทำหน้าที่ยังไง ก็คือการทำงานของโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยจะไปยับยั้งฮอร์โมนของพืชบางชนิดครับ โดยเฉพาะจิบเบอเรลลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยส่งเสริมในด้านการเจริญเติบโต ก็คือทำให้พืชตกใจนั่นเองนะครับ เมื่อฮอร์โมนจิบเบอเรลลินลดลง ลำไยก็จะหยุดการเจริญเติบโตทางใบ แล้วหันมาออกดอกแทน เป็นการกระตุ้นการสร้างตาดอก ก็คือสารตัวนี้โพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยที่ผมกำลังฉีดพ่นอยู่เนี่ย มันจะทำให้ต้นลำไยเกิดสภาวะความเครียด พืชจะเกิดความเครียดนะครับ ก็คือไปทำลายใบนั่นเอง ถ้าราดทางดินก็คือไปส่งผลกระทบต่อราก พืชกลัวตายครับ มันเกิดสภาวะความเครียด เนื่องจากการขาดน้ำมาประมาณครึ่งเดือน แล้วก็มาเจอสารตัวนี้อีก ก็เลยเร่งการสร้างตาดอกเพื่อขยายต่อไปนั่นเองครับ วิธีการง่ายๆ คือถ้าต้นลำไยหรือไม้ผลอย่างใดอย่างหนึ่งน่ะที่เขาทำนอกฤดูกาลเนี่ยได้รับสารในช่วงเวลาที่เหมาะสม ก็คือช่วงที่เราฉีดพ่นนี่แหละ ต้นก็จะหยุดการสร้างใบอ่อน และใช้พลังงานที่สะสมไว้ในการออกดอกนั่นเองครับ ง่ายๆแค่นี้เองการทำสาร แต่ต้อง ดูด้วยว่าต้นสมบูรณ์หรือยังนะครับ และที่สำคัญเนี่ยควรงดน้ำก่อนประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ซึ่งผมงดแล้ววันนี้ก็เลยมาฉีดพ่นทำสาร สารที่ใช้พ่นลำไยก็มีขายในตลาดออนไลน์ทั่วไปครับสั่งซื้อได้นะครับ คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อตอบคำถามโดยตรงเลยทำไมต้องราดสารลำไย ราดสารลำไยเพื่ออะไรก็เพื่อ ทำให้ติดดอกออกผลในฤดูกาล ที่เราอยากได้นะครับ ที่เราอยากกิน สมมติว่ามีต้นสองต้นก็แบ่งทำได้นะครับ ซึ่งผมจะพ่นสองรอบ รอบนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายนอีกรอบหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ วันประมาณสิ้นเดือน อีกประมาณ ห้า วันก็จะเปิดตาดอก แค่นี้จบเลยครับ แล้วก็มีการให้น้ำตอนนี้ก็งดน้ำไว้อยู่ เพื่อกระตุ้นให้ติดดอกออกผลนอกฤดูกาลเป็นหลักการง่ายๆ พืชกลัวตายทำให้พืชตกใจนั่นเองครับสำหรับการทำสารลำไยตอนนี้หลายสวนถ้าเตรียมต้นพร้อมสภาพอากาศได้ฝนฟ้าได้ก็จัดการได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย มันจะได้ผลผลิตก่อนรุ่นเดือนพฤษภาคมแน่นอน นับไปอีกประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน ก็จะพร้อมเก็บผลผลิตรับประทานหรือจำหน่ายได้เลย ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม